ประมงเพชรบูรณ์ มอบปลานิลแปลงเพศกว่า 200,000 ตัว ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยด้านประมง ปี 2562 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 2 กันยายน 2563 สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ทำการส่งมอบปลานิลแปลงเพศขนาดใหญ่ 5-7 เซนติเมตร ให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมง การเลี้ยงปลานิลแปลงเพศในบ่อดิน ในพื้นที่อำเภอหล่มสัก จำนวน 72 ราย อำเภอชนแดน จำนวน 97 ราย อำเภอศรีเทพ จำนวน 96 ราย อำเภอบึงสามพัน จำนวน 32 ราย และอำเภอวิเชียรบุรี จำนวน 1 ราย รวม 298 ราย รายละ 800 ตัว รวมจำนวนปลาทั้งหมด 238,400 ตัว ซึ่งประมงอำเภอร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ทำการส่งมอบให้เกษตรกรในพื้นที่ของแต่ละอำเภอ โดยว่าที่ร้อยตรีชลัดพุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ และนางนิชประภาสารารักษ์ ประมงอำเภอหล่มสัก ได้ทำการส่งมอบ ณ ที่ว่าการอำเภอหล่มสัก ว่าที่ร้อยตรีชลัดพุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า การส่งมอบปลานิลแปลงเพศในครั้งนี้ ได้ดำเนินการต่อเนื่องจากเมื่อวันที่ 14-15 สิงหาคม 2563 ที่ได้ทำการมอบอาหารสัตว์น้ำ โดยให้เกษตรกรได้ทำการเตรียมบ่อให้พร้อม และมารับปลานำกลับไปเลี้ยง ซึ่งเป็นโครงการที่กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากฝนทิ้งช่วง ฝนแล้ง ในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงปลายเดือนสิงหาคม 2562 ที่ผ่านมา รวมทั้งผลกระทบจากอุทกภัย เนื่องจากอิทธิพลพายุโพดุล และพายุคาจิกิ ในปี 2562 ช่วงตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2562 เป็นต้นมา ที่ส่งผลให้เกษตรกรได้รับผลกระทบอย่างหนัก ปลาหลุดรอดลงแหล่งน้ำสาธารณะ บางรายเสียหายโดยสิ้นเชิง โดยในช่วงเวลาดังกล่าว มีเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับผลกระทบจำนวน 700 ราย จึงจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูให้เกษตรกร สามารถดำรงชีวิตและสามารถประกอบอาชีพให้เกิดรายได้ อีกทั้งเป็นทางเลือกในการลดรายจ่ายในครัวเรือน เพราะปลานิลสามารถเจริญเติบโตได้ดี และเป็นที่นิยมของประชาชนโดยทั่วไป ที่จะทำให้เกษตรกรใช้ระยะเวลาในการเลี้ยง และเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อบริโภคหรือจำหน่ายได้รวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นฐานในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในส่วนของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ อำเภอวังโป่ง อำเภอหล่มเก่า อำเภอน้ำหนาว และอำเภอเขาค้อ จะดำเนินการส่งมอบปลานิลแปลงเพศให้เกษตรกรในวันที่ 3 กันยายน 2563 โดยส่งมอบในพื้นที่เช่นเดียวกัน รวมจำนวนเกษตรกร 402 ราย และปลานิลแปลงเพศ 321,600 ตัว สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ และปรีชา ศรีบุปผา ภาพ เพลินจิต สวนศิลพงศ์ สวทเพชรบูรณ์ รายงาน